ด้านในนี่โอ้โห ชุดหน้าปัดครับผมดูฮะ ป.เจริญการช่างครับผมมีคลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมารีวิวรถตีดินนะครับผมค่ายป.เจริญการช่างครับผมนะฮะนี่ก็เป็นคันใหม่ของค่ายป.เจริญนะครับผมนะฮะตัว 2025 เลยครับผมนะฮะ ก็คอนเซปต์ตัวนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นร่าง2นั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับร่าง2นะฮะทุกคนนะครับผม นี่ครับผมนะฮะ ดูตัวรถนี่ออกแบบแบบว่าดีไซน์เป็นเจาะนะครับผมนะฮะเจาะแบบว่าพรุนเกือบทั้ง body เลยทุกคนนะฮะทั้งคันยกคันเลยนะทุกคนนะครับผมนะดูนะฮะทั้งหน้าด้านหลังด้านข้างครับผมนะฮะซึ่งรถจริงนี่โหแบบสวยมากทุกคนนะครับผมนะฮะนี่รูปทรงแบบดูแบบล้ำนะฮะล้ำสมัยทุกคนนะครับผมนะนี่เป็นโมเดล 2025 นะครับผมนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ทำการทดสอบระบบไปด้วยกันครับผมนะฮะ นี่ดูนะ detail ครับผมตัวรถนะป.เจริญการช่างครับผม หน้ากากด้านหน้าไฟไม่แน่ใจเป็นรุ่นของอะไรครับผมนะฮะ ก็น่าจะเป็นไฟรถกระบะนะทุกคนครับผมนะเอามาใส่นะครับผมนะ ช่วงล่างสีน้ำเงินครับ นี่ โอเคเดี๋ยวพาดูด้านในครับผมนะฮะ ด้านในนี่โอ้โห ชุดหน้าปัดครับผมดูฮะ ป.เจริญการช่างครับผมมี ลำโพงแล้วก็เครื่องเสียงนะครับผมนะฮะ ไว้เปิดฟังเวลาทำงานเบาๆครับผมนะฮะ นี่ประมาณนี้ทุกคน ภายในเขาก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะนะมีแต่ชุด ด้านหน้าอย่างเดียวครับผมนะฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคน สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ ทดสอบระบบต่างๆกันได้เลย นี่ระบบวางครับ แล้วก็เปิด cover ฮะ ตัวท่อนะครับมีเทอร์โบนะครับผมนะนี่ดู ปล่อยออกมาจากด้านข้างนี่เลยทุกคนนะ นี่ระบบไฟ เดี๋ยวพาทุกคนลุยครับแปลงนี้เลยนะฮะ เพิ่งเกี่ยวเสร็จนะครับผมพาลุยเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้มีระบบ turn แบบ ล้อแท็กสลับนะครับผมนี่ ตัว25นี่มีทุกคันเลยนะฮะ ผมได้ทำการอัปเกรดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เลยนะฮะ ลองปั่นกันดู นี่ เปิดลอตเตอรี่ฮะ ใส่ตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวเรื่องดีก่อนครับเริ่มจากตรงขอบนี้ไป ชิดขอบเยอะไปไม่ได้ครับผมนะฮะ มันโดนคันนา <laughs> มันเด้งกระโดด นี่โอ้โหเรียบทุกคนนะ นี่ดู คลื่นของน้ำฮะ ปั่นแบบกบต่อซังไปเลยนะครับ เรียบเรียบเลยนะฮะเฮ้ย แต่ก็ไม่เรียบเท่าไหร่นะ <laughs> โว้ดู ทำหน้าสองชั้นเนี่ย <laughs> นี่ระบบ K-turn เนี่ย ไม่รู้ว่าเรียกระบบอะไรนะระบบ เลี้ยวอิสระแล้วกันนะฮะ <laughs> จะได้ไม่งง ผมชอบเรียกว่า K-turn นะเป็นของคูโบต้าครับ เอ้ เปิดไฟสักหน่อย เป็นหลอดเล็กๆก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ฮะ ด้านหลังนี่โอ้โห สว่างจ้าเลยครับ นี่ ขับแบบมองด้านในดีกว่า เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอุ้ยอุ้ย control ขยับด้วยนะฮะ นี่ control ขยับด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา มุมนี้สมจริงครับเหมือนเราขับรถจริงเลยนะฮะ ด้านหลังนี่มองไม่เห็นนะ ช่างมัน <laughs> ว่าลืมใส่กระจกผมลืมใส่กระจกหลังมานะ ว่าอยู่ตรงมันขาดอะไรไป กระจกมองหลังนั่นเองฮะ ที่มองไม่เห็นว่าเรา ปั่นได้ตรงไหนแล้วนะทับเส้นเก่าเส้นใหม่หรือเปล่า แหมผมว่าทำไมลืมกระจกได้ไงวะเนี่ย มีกระจกมองข้างอยู่นะครับอุ้ยปั๊ม ใส่ปั๊มซะแล้ว นี่ ก็มุมมองรถจริงเขาน่าจะมองเห็นกว้างกว่าเรานะครับ นี่ผมมองแบบว่า ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะน่าจะเป็นดูจากกระจกหลังแน่นอนนะครับนะ ดูจากทรงแล้ว <laughs> ไปต่อไปต่อลูกพี่หยุดทำไม ป.เจริญการช่างครับผม ดูทำนาแบบนี้ น่าหวาดเสียวฮะ <laughs> น้ำมันก็จะไหลไปข้างล่างหมดเดียวโอ้โหทำนาแบบนี้ตายแน่ทุกคน แปลกดีเหมือนกันครับ ป.เจริญการช่างครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยกันครับผมนะฮะแล้วก็ใครที่ สนใจ mod นะครับผมนะฮะสามารถติดต่อไปที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับผมนะฮะ ก็ในเกม Farming นะฮะในแบบไทยๆครับผม ก็มีรถเกียร์รถ10ล้อรถเทรลเลอร์ฮะรถไถรถตีดินเนี่ยครับผม ก็มี ทุกเวอร์ชันครับผมมีตั้งแต่19ขึ้นมาฮะ มีตั้งแต่19นะครับผมนะฮะเพราะว่า เก่ากว่านั้นก็ไม่มีแล้วนะฮะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลย แล้วก็ผมมีรถแจกนะครับผม ในเพจด้วยนะ ใครที่ เข้าไปติดตามเพจก็ สามารถไป ค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดรถที่ผมแจกได้เลยครับผมนะ ก็มีเวอร์ชัน น่าจะมีแค่19นะครับที่ผมแจกไว้ครับ ภาค22กับ ภาค25นี่ยังไม่มีแจกครับผมนะฮะก็ ทำ สั่งทำได้ครับผมแล้วก็ทำขายด้วยนะ ใครที่อยากได้แบบไหนครับสามารถสั่งทำได้เลยครับเฮ้ย แล้วก็รับงาน ทำโมเดลด้วยครับผมนะฮะ ก็ไปติดตามรายละเอียดได้ที่เพจได้เลยครับผมนะฮะเฮ้ย รุ่นนี้เหมือนหน้ามันสั้นๆนะครับผมนะฮะ แต่ว่าตัวตู้แอร์นี่สวยมากครับผมนะเป็น ทรงแบบรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ก็จะเป็นกระจกโค้งครับนะฮะกระจกน่าจะโค้งๆนะ นี่แปะสติ๊กเกอร์จัดเต็มฮะ โค้งก็คือเขาเรียกอะไรนะ ทัศนวิสัยจะ ดูแบบ น่าจะดูได้กว้างกว่า ตัวสี่เหลี่ยมนะครับผมนะ รุ่นเก่าๆก็จะเป็นพวกตู้สี กระจกหน้าสี่เหลี่ยมตรงๆครับแบนๆ แต่ว่ารุ่นใหม่นะครับที่มีก็คือที่ผมเห็นก็คือเป็นสมพงษ์ครับ แล้วก็มี ป.เจริญนี่นะฮะที่เป็น ตู้แอร์แบบรุ่นใหม่ครับผมเดี๋ยวก็ คิดว่าน่าจะทำตามๆกันนะฮะ เพราะว่ามันดูแบบทรงแบบล้ำกว่านะฮะ นี่ ปั่นรอบปั่นรอบ ลองปิดไฟดูมันจ้าซะเหลือเกิน นี่ฮะ signature ของ เกียร์25ก็คือ น้ำครับผมที่สมจริงครับนี่ สุดยอดครับน้ำนี่ ตั้งกล้องนิ่งๆนี่เหมือนรถจริงเลยนะครับ เป็นคลื่นไปเลยทุกคนดู เป็นคลื่นตามรอยล้อเลยนะฮะ แล้วก็คลื่นที่มันไปกระทบตรงฝั่งมันก็สะท้อนกลับนะทุกคนดู ว่าทำได้ดีฮะสมจริงครับสมจริงๆต้องยอมรับเลยเกมทุกวันนี้ฮะ สุดมากครับผม หมุนหมุนหมุนนี่ จังหวัดต่อครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมารีวิวประมาณนี้ทุกคนนะ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผม ให้ทีมงานเขาทำงานต่อกันเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยใครที่เข้ามาใหม่ครับผมนะฮะแล้วก็ ใครที่อยากชวนมาไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมนะฮะ ใครที่สนใจ mod นะครับผมติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าครับผมบ๊ายบาย